มาหอดแล้วนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับสนามบั้งไฟบ้านแสนแก้วนะครับผมมื้อนี้ นี่น่าจะเป็นไผ่สีทองนะครับมื้อนี้ ไผ่สีทองวันนี้ อาจจะทำการสองบังนะครับมีบังแรกนะครับสวัสดีครับผม ทีมงานไผ่สีทอง
ไปเที่ยงกันบ่
ทีมงานกำลังเริ่มสวัสดีครับเสียทองสุขครับสวัสดีครับ นี่ครับสปอนเซอร์ใหญ่ครับในโบสถ์แล้วก็ไอ้เทานะครับ ช่วงนี้ยังถือว่าอยู่ในช่วงแก่ทางอยู่นะครับ
บ่เป็นหยังดอก
ลงเอืองมาครับไอ้เทาลงเอืองมานี่ไอ้เทา ลงเอืองมานี่ แชมป์มันต้องลงคือเอานะครับเอือง
ว่าบ่คันได้เห็นน้ำเขาอยู่ว่ากันไปลงอึ่งลงหยัง
นี่ นะครับ อันนี้น้องสไปหรือว่าโกแก่ เอาไปทีเลย เดี๋ยวบดให้เรียนไม่ให้ทีเลยบดเดี๋ยวแล้ว แลนไม่กันที อันนี้ทีมงาน โกแก่น้องสไปวันนี้ นี่นะครับทีมงานคิวเท่าไหร่ทีมงาน คิวที่12นะครับทีมงานโกแก่หรือว่าน้องสไปนะครับ หรือว่านิ่มน้อยนึงเนาะ นี่นะครับมันนี่หางเกียรติเอเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับใครนี่ อันนี้เสรีชัยคิวแรกนะครับเสรีชัยมือนี้ กำลังลงน้ำลงนมนะครับไก่สีแล้วแล้วนะครับ นี่นะครับอาเสเข้าไปได้ครับคิวแรกเลยบ่เนี่ย ไปมันมานครับมันมาน ทีมงานเสรีชัยนี่นะครับคิวแรกกำลังลงน้ำลงนมนะครับนี่ นี่ครับหางสีน้ำเงินนะครับคอนเซปต์นะครับ เสรีชัยหางสีน้ำเงิน นี่น่าจะเป็นโชคบักจ้อนนะครับ โชคบักจ้อนวันนี้ โชคบักจ้อนโชคบักจ้อนคิวได้โชคบักจ้อนมานี่ คิวที่6นะครับวันนี้โชคบักจ้อน จุดเร็วจุดเร็วแน่นอนนึงนะครับวันนี้โชคบักจ้อนนะครับคิวที่6
ท่านดีครับ
โชคบักจ้อนนะครับวันนี้ นะครับ อันนี้ยอดไอคิว บอกวันพันคิวได้ครับ ฮะ คิว15อยู่บนจุดก่อนบ่ ไม่มี
ถามบ้ากูไป
นี่นะครับคิว15นะครับ เอาไว้ครับสีเทพยายม
นี่ครับที่เด็ดเลย
ที่เด็ดเลย นี่นะครับทีมงาน ครับผมครับ ยอดไอคิวนะครับหรือว่า วังสันติสุขสังเวียนปลาสดนะครับคิวที่15อันนี้ทีมงานกระลอกน้อยนะครับเขาเอกของเฮาหมู่บ้านนี่ผ่านนะครับผมรู้สึกว่าสิปล่อยแห้งจังหวัดแรก นี่นะครับกระลอกน้อย ครับผมทีมงานกระลอกน้อยนะครับ ทีมงานสร้างสร้างสรรค์นะครับวันนี้คิวไหนครับสร้าง คิวเก่านะครับนอกกระลอกน้อยครับเมื่อวานผมมาแห้งเด้จังหวัดติดฐานนี่แห้งเลยแห้งมันก็ตกมันพุ่งไปเลยนะครับบอกถึงว่า ครับมื้อนี้ก็ให้มันมานะครับทีมงานกระลอกน้อยนะครับมื้อนี้ ครับผมกระลอกน้อย ครับกระลอกน้อยกระลอกน้อย มันนะเขาว่า เฮ้ย หัวเป็นตุ่มทีมงานไหนเนาะนี่นะครับเสือร้ายขอวังของเรา นรสิงห์เทพ
สาแก้วไปหมดแล้ว
สู้ไม่สู้ครับ
สู้ครับ
สู้ครับวันนี้สู้นะครับ
โกดังครับโกดัง
โกดังนะครับ
คุณแม่เปิดให้เลยครับ
คุณแม่เปิดให้เลยเมื่อเช้า นี่นะครับนรสิงห์เทพมื้อนี้ผมก็ใส่เสื้อนรสิงห์มานะครับใส่มะกำนะครับไม่ได้ใส่มาอย่างเด้
โอ้ยเรื่องมันใหม่มาช่วย
นานเดี๋ยวมาเว้า
ทำไมทั้งรถบ่
เจอนี่นะครับ หางจากโลนี่ หางจากโลนี่
รถเจ็ด
หาง5 โล 7นะครับวันนี้นรสิงห์ลงเอื้องมั้งเนี่ย
ให้เขาลงหลายๆก่อน
<laughs> ให้เขาลงหลายๆก่อน
เขาลง
ต้องลงอึงนะครับนรสิงห์บ่ลงไปเลยนะครับเพราะว่าสิบ่มีหมูไรน้ำนะครับ <laughs> อันนี้นครผักคามันหมานนะนี่นะครับอีกหนึ่งค่ายนะครับคิวที่3วันนี้ ไปได้ครับไปดูมาสเดียวเฮา
มันหมันนะ
มันหมานนะ นี่นะครับทีมงานก็ ต้องบรรยายสรรพคุณนะครับช่วงนี้ผมบอกเลยว่าลำโตนี่แพ้ยากนะครับ ทีมงาน นครผักขะ นี่นะครับคิว3เนาะ คิว3อันนี้วุฒิชัยเบิกฟ้าห้วยมาแนวไหนอีกคือหางหน่อยใช่ไหมนี่ หางหน่อยบ่มือนี่
หางหน่อยวะเนี่ย
หน่อยแล้วหน่อยหนึ่งไป พอดีเห็นบ่ วุฒิชัยเบิกฟ้าคิวได้ครับมือนี่
QC ครับ
คิวที่4นะครับวุฒิชัยเบิกฟ้ารัดใหม่ครับรัดใหม่ นี่นะครับทีมงานมาตั้งแต่จังม่วงครับนี่
มาแต่ DC ครับ
มาจากที่4โอ้ สุดยอดนะครับ วิจารณ์ถือกันมาบ้างแต่ที่4ออกบ้านมานะครับ นี่นะครับทีมงานเพื่อที่เดินทางนะครับ ครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานวุฒิชัยนะครับรัดไม้มือนี้ อันนี้ทีมงานสีกาตองของเรา สีกาตองสีกาตอง คิวใดครับสีกาตองมาเนี่ย คิวที่7บ่ พอดีเนาะบ่เล่งปันใด นี่นะครับน้องชายสีกาตองนะครับผมมานี่คิวที่7อันนี้น้องอาเธอร์ป่ะครับนี่คิวที่2นี่นะครับน้องอาเธอร์ของเรานะครับคิวที่2โอ้ เอาขักเลยเด้อลงเอาเงินมาลงเอืองก่อน เงินลงเอืองก่อน เฮ้ย เสียเบียนะครับล้างเองนะครับมื้อนี้ น้องอาเธอร์นะครับ คิวที่2นะครับน้องอาเธอร์ นี่นะครับ ปฏิเป็นซางเบเอเล่ของเขานะครับผมควบคุมนะครับ นี่นะครับน้องอาเธอร์หรือว่า เสียเบ้สั่งลุย เอาลงเอาของกันลงอึงกันนะครับ
บ่มีครับเงิน
บ่มีโอ้ย เล่นบังไฟบางละ103,000บ่กล้าลงอึง บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ลงแต่ของผู้อื่นครับ
ฮะ
ลงแต่ของผู้อื่น
ลงแต่ของผู้อื่น นี่นะครับทีมงานนะครับบรรยากาศสนามบังไฟมื้อนี้นะครับก็ถือว่า ขายใหญ่มาเต็มนะครับ
ครับเอาดอกย่างเอาได้หลาย
<laughs> สพนิมนต์อยู่บนบ่ นี่นะครับบรรยากาศอ๋อเจ้านายครับขอที่เด็ดนะครับ3บังมื้อนี้ครับ
เดี๋ยวทั้งขึ้นทั้งลง
ที่ เดี๋ยวทั้งคืน3บังมื้อนี้
กระลอกน้อย
กระลอกน้อย
วุฒิชัย
วุฒิชัย
ไปอยู่ว่าบัง
อีกบังหนึ่ง3บังครับเจ้านายที่เด็ด บังใดบังใดบังหนึ่งกระลอกน้อยวุฒิชัยแล้วก็
ไอ้สองบังไอ้สองบัง
ไอ้ 2บังอ๋อมื้อนี้ที่เด็ด2บังนะครับฮะ ตอนคำมาสรุปกันนะครับที่เด็ด ทางลงบ่ต้องเอาว่าท่านราคาแพงยังเบิดว่าซั่น นี่นะครับบรรยากาศสนามบั้งไฟนะครับพี่น้อง FC ก็มาหลายนะครับผม ก็ถือว่า โชคๆมันๆนะครับมื้อนี้ไปเข้าสนามนะครับ มาลุ้นมาเชียร์กันนะครับผม นี่นะครับ หลายๆค่ายใหญ่มาเต็มนะครับวันนี้จัดหนักจัดเต็ม เสรีชัยลงนมแล้วนะครับบังลงนมใหม่สุดท้ายแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวเราสิมาขอที่เด็ดกับกรรมการกันนะครับทีนี้ วันนี้เราจะมาขอที่เด็ดบังขอที่เด็ดก็ได้ขอจากเอกทีก่อน ที่เด็ดไล่วันนี้นะครับ
ยอดไอคิว
ยอดไอคิวกับ
เอาที่ขับขวาบางเดียวแม่นบ่
ที่เด็ดไล่มักจากบังมานี่ที่เด็ดไล่เอาสองบังสองบัง
เอาสองบ่
ครับ
มักยอดไอคิวกับ พรพิมล
ยอดไอคิวกับสพริมนของไอ้มงแล้วครับที่เด็ดมือนี้ไล่
สพนิมนต์ครับเขยปี
กับเคยอัปปีนะครับสพริมนก็เคยอัปปีนะครับสองบังนะครับนี่คือ
ก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนอะไรอย่างอีกเปลี่ยนอะไรอย่าง
เปลี่ยนเป็นพนาศัพท์แล้ว
พนาศัพท์กับ ยอดไอคิวเรา
กับยอดไอคิว
ครับผมนี่คือที่เด็ด จากไอกะทินะครับและไอซีมงนะครับไอซีเมนนะครับมือนี้ นี่นะครับบรรยากา
ไอ้มองมักยอดไอคิวบ่
ศสนามบั้งไฟนะครับ
ไอ้มองมักยอดไอคิวอยู่บ่เจ้า
พรพิมลครับอันนั้นครับไอ้เคยอัปปีนะครับนี่ครับบรรยากาศสนามบั้งไฟก็ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ
สิบ่มันคือกันกับไอ้หมอง
ก็อย่าลืมนะครับใครเข้ามาชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง YouTube ก้องคาสโนว่าพาจ้วดนะครับเพจบั้งไฟก้องคาสโนว่าพาจ้วดนะครับผมขอบคุณครับ